ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 ของนายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดงด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านฝั่งแดง ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 บ้านศรีวิไล ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู มีเนื้อที่ 66 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา โรงเรียนบ้านฝั่งแดง ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนโครงการ 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ และเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 215 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ชื่อของผู้รับการประเมิน นายสมพร เกตแก้ว ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านฝั่งแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ประเภทของสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน มีภาระงานด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด เต็มเวลา 2. การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ได้ดำเนินการบริหารงานวิชาการอย่างมีระบบ ต่อเนื่องและสร้างสรรค์ โดยเป็นผู้นำทางวิชาการ ประสานความร่วมมือทุกองค์กร เพื่อวางแผนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้ภาระงานตามตำแหน่ง พัฒนาและจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุน ให้ครูมีความรู้ความสามารถในการออกแบบ และวางแผนการจัดกิจกรรม ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน และนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ตรงตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ส่งผลให้โรงเรียนมีห้องเรียนต้นแบบการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ใช้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ รวมทั้งนักเรียนมีความรู้ มีทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด นายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ได้คิดค้น ปรับเปลี่ยน และพัฒนารูปแบบการนิเทศ กำกับติดตาม การประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยได้นำเอาแนวทางการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ร่วมกับกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการกำกับติดตาม พัฒนา และนิเทศการจัดการศึกษา มีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้เข้าร่วมเครือข่าย โครงการ IQA 1 ช่วย 3 ของระบบประกันคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารและครูมีวิจัยที่เป็นการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา นายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ได้บริหารจัดการสถานศึกษาทุกด้าน ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยได้มอบหมายงานให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของบุคลากร โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และได้พัฒนาการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกำกับติดตาม ให้ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ครบทุกชั้นทุกคน และคัดกรองนักเรียน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการช่วยเหลือผู้เรียน รวมทั้งสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคน ได้พัฒนาตามศักยภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ และนวัตกรรม นายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้แนวทางและกลยุทธ์ที่หลากหลาย นำนวัตกรรมการจัดการศึกษาเชิงรุก เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมโครงงาน นวัตกรรมเพื่อชุมชน ใช้ส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งผลให้โรงเรียนมีห้องเรียนต้นแบบการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนต่างๆ ทั้งในและนอกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ที่ได้มาศึกษาดูงาน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย นายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง ได้ประสานความร่วมมือและสร้างเครือข่ายกับคณะครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อระดมทรัพยากรในการพัฒนาการเรียนรู้ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องและสร้างสรรค์ เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน โครงการค่ายภาษาอังกฤษ การให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่ชุมชน เข้าร่วมประเพณีสงกู่บูชาไฟ พระธาตุเมืองพิน และประเพณีอื่น ๆ ในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากโรงงานน้ำตาลเอราวัณ บริจาคงบประมาณในการสร้างโดมจำนวน 100,000 บาท และวิทยาลัยพิชยบัณฑิต สนับสนุนงบประมาณการเรียนรู้พัฒนาทักษะอาชีพจำนวน 30,000 บาท และชุมชนบริจาคงบประมาณสนับสนุนพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายสมพร เกตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝั่งแดง เป็นผู้บริหารที่มีความรับผิดชอบ หมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ทั้งในรูปแบบปกติและรูปแบบออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาตนเอง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ ด้านโรงเรียน 1. ได้รับโล่เกียรติยศ เป็นโรงเรียนต้นแบบห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา 2. ได้รับโล่เกียรติยศ เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 3. ได้ยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ 1 ดาวและ 2 ดาว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. ได้รับโล่เกียรติยศ เป็นสถานศึกษาที่มีการพัฒนาแนวทาง หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ระดับขั้นพื้นฐาน ONET ภายใต้โครงการ TFE Team for Education ในระดับคุณภาพดีมากของจังหวัดหนองบัวลำภู 5. ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 6. ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2565 ถึงพุทธศักราช 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 7. ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง ด้านผู้บริหาร 1. ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นบุคคลได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย 2. ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดหนองบัวลำภู 2 ปีซ้อน 3. ได้รับรางวัลครูดีมีจรรยาบรรณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 4. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นครูชนคนคุณธรรม และได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านครูและบุคลากร 1. ได้รับโล่เกียรติยศ ครูผู้พัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการวิจัยในระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 2. ได้รับเกียรติบัตร ครูต้นแบบห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน 3. ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอน เป็นครูชนคนคุณธรรม และได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้สอนประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สุขศึกษาและพละศึกษาดีเด่น ลูกจ้างชั่วคราวสายงานสอนดีเด่น และลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวนักการภารโรงดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Active Learning ของครู สู่การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านฝั่งแดง 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ใช้รูปแบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research ตามแนวคิดของเคมิสและแม็กเทกการ์ดมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตามขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นเตรียมการ ศึกษาและสำรวจปัญหาสภาพการเรียนการสอนของครูผู้สอนและนักเรียน และได้วางแผนปฏิบัติ 2. ขั้นการวางแผนหรือปรับแผน เลือกปัญหาที่จะส่งผลให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้ ประชุมครูผู้สอน และสร้างเครื่องมือที่นำมาใช้ในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 แล้วไปดำเนินการตามแผนที่วางไว้ 3. ขั้นตอนการปฏิบัติและสังเกต ผู้บริหารคณะนิเทศออกนิเทศสังเกตการสอน โดยกำหนดเป็น 2 วงจรปฏิบัติ เมื่อดำเนินการปฏิบัติแล้ว สะท้อนผลสังเกตการสอนกับครูผู้สอน 4. ขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติ นำข้อมูลที่ได้จากการดำเนินการในแต่ละวงจร มาวิเคราะห์ดำเนินการ สรุปผล ประเมินหรือตรวจสอบกระบวนการปฏิบัติ ทำ PLC มาวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา นำข้อมูลที่ได้มาวางแผนปรับปรุงการเรียนการสอนต่อไป 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ นักเรียน80%ได้รับการพัฒนาส่งเสริม ให้มีทักษะการเรียนรู้อยู่ในเกณฑ์ ระดับดี และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาขึ้นอยู่ในระดับดีขึ้นไป ครูผู้สอน100%จัดทำแผนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Active Learning และ85%ได้พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Active Learning โดยใช้กระบวนการ PLC 3.2 เชิงคุณภาพ ด้านผู้เรียน 1. นักเรียนมีทักษะพื้นฐาน มีคุณภาพชีวิต หรือสุขภาวะด้านการเรียนรู้ พัฒนาขึ้นอยู่ในระดับดี และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาขึ้นอยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านครูในโรงเรียน 1. ครูมีทักษะการสอน ทักษะวิชาการ ทักษะการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตร และการเรียนการสอน มีรูปแบบวิธีการสอน ในการทำและพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Active Learning โดยใช้กระบวนการ PLC ด้านสถานศึกษา 1. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น 2. การทำงานของครูเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น 3. ครูผู้ปกครองนักเรียนทำงานร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 4. การพัฒนาสถานศึกษาเกิดจากความร่วมมือกับชุมชน หรือองค์กรต่างๆ หลากหลายองค์กร 5. ได้รับการยอมรับในคุณภาพของสถานศึกษาจากหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง